ตรงนี้ก็ หลุดนะครับนี่หักเลยนะครับ ก็คือหม้อน้ำซึ่งเป็นหัวใจหลักของรถยนต์นะครับเพื่อนๆนี่ฮะมันหลุด เพราะว่ามันนานมาแล้วเนี่ยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ PPATTAYANIRAN28นะครับ ก็ วันนี้ก็มาดูเรื่องหม้อน้ำกันสักหนึ่งนะครับ นี่คือหม้อน้ำที่มันเสียนะครับ ที่มันเสียนะครับ แต่ไม่ใช่รั่วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือตรงนี้หัก ตรงด้านนี้หักนะครับ นี่ตรงนี้หักนะครับ ผมก็เลย เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับนี่นะครับ นี่คือหม้อน้ำใหม่นะ ทุกวันนี้หม้อน้ำใหม่ไม่แพงแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อมไปอะไรให้ยุ่งยากเนาะ นี่ครับนะครับช่างกำลังทำการเปลี่ยนนะครับ ต้องซื้อต้องรู้ขนาดของหม้อน้ำด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วก็เนี่ยส่วนนี้ เราก็จะไม่ทิ้งนะครับตรงนี้เราจะใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าไม่ใช่รั่วนะครับ มีไอเดียโอ้ยน้ำมันโทษที
น้ำมันโคตรดำเลย
น้ำมันดำเลย นี่นะครับ
น้ำมันเกียร์โคตรดำ
หม้อน้ำนี่ไม่เคยล้าง <laughs> พูดง่ายๆนะครับ มันก็เลยน้ำโอ้โห แล้วตรงนี้นะครับมันไม่ได้รั่วนะครับ มันเสียแค่ตรงนี้นะครับ เสียแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นวิธีการคือตรงนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ เราก็จะเชื่อมเป็นทองแดงได้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่เราจะเอาไปร้านหม้อน้ำให้เขาทำได้นะครับ นี่คือไอเดียที่ผมนำเสนอนะครับ อย่าทิ้งนะครับ อย่าทิ้งเป็นสแปร์ไว้เผื่อวันข้างหน้านะครับ หม้อน้ำเก่านะครับ ผมแนะนำเลยครับนี่ครับ ให้ร้านหม้อน้ำเขาเปลี่ยนตรงนี้ให้ซ้ายขวานะครับ แล้วตอนนี้มาดูช่างนะครับ ช่างเขากำลังประกอบ หม้อน้ำที่ซื้อมาใหม่นะครับ นี่นะครับ ใหม่ก็ไม่แพงแล้วนะครับ ไม่ถึง 3,000 บาทแล้วครับทุกวันนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีตัวนี้ครับที่แนะนำที่ให้เปลี่ยนนะครับ คือตัวนี้ หอยตัวนี้คืออะไรนะ
สามทางนะครับ
สามทางนะครับ นี่นะครับ
เวลาที่เขาออกจากเครื่องมันก็จะเข้าหม้อน้ำ
ใช่ ตัวเนี้ยซึ่งมันเป็นพลาสติกเนาะ เนี่ยนะครับพลาสติก เวลาใช้ไปเริ่มสนิมแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะ เสียนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ารถเกิน10 ปีนะครับ ควรจะเปลี่ยน ซึ่งอันนี้ผมถอดเปลี่ยนนะครับ เป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ นี่เห็นไหมนี่ฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือถ้าเป็นแบบนี้ ก็ตกอันละ650นะครับ ถ้าเป็นพลาสติกเหมือนเดิม แต่นี่คืออลูมิเนียมก็คือจะเป็น750แพงกว่า100เดียวนะครับ แล้วก็เวลาเปลี่ยนหม้อน้ำก็คือต้องใช้น้ำยา หล่อเย็นนะครับ นี่ก็4กี่ลิตรนะหอยตรงนี้
3 ลิตรฝ่า
3 ลิตรฝ่านะครับเนี่ย450 บาทนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือการเปลี่ยนหม้อน้ำ เรียบร้อยประกอบร่าง ยกใส่ ปึ๊บ ระวังจะขูดตรงนี้ ไม่เอานี่ออกก่อน
ตะแคงตะแคงแบบ
ต้องตะแคงแต่45 องศา นี่อันนี้นี่ต้องเปิดนี่ออกไหมมันจุกนี่จุกนี่ออกก่อนไหม ไว้งั้นโอเค ลงแล้วลงแล้ว นี่ฮะ
เข้ารูเข้าแล้ว
มันมีรูมาข้างล่าง
เห็นนะครับตอนนี้ก็ประกอบแล้วนะครับ หม้อน้ำใหม่มีล็อกใส่เรียบร้อยฟึบ
อ๋อมีคลิปนี้
มีกิฟอยู่ดูดีๆ ตอนนี้ก็เปลี่ยน3ทางเป็น ไม่ใช่พลาสติกแล้วเนาะ
เป็นอลูมิเนียมแล้ว
อลูมิเนียมแล้วนะครับนี่นะครับ แน่นมากฮึบ
นี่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 
มือระวังมือ ชึบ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 
เข้ามาหน่อยละเข้ามาหน่อยละ
ตัวล็อกแน่นมากแน่นแหละ
นี่
โอเคแล้ว
มาแล้วหนึ่งตัว
ไม่ดิ้นเลย
หนึ่งตัว
ตัวนี้ไม่ต้องทาน้ำยาเลยใช่ไหมอะไรตัวนั้น
โอ้แน่นขนาดนี้แล้ว
ใช่ไหม
มันมีอันนี้กิ๊บล็อกตรงนี้ไงอย่างแน่น
แล้วก็มีตัวนี้อีกอันหนึ่งนี่ตัวนี้
มันก็ยังแน่นไม่ต้องท้า
ข้างบน
เอาไปข้างบน
นี่
นี่ก็ได้ เพราะอย่างนี้มันแบบ แน่นมากๆขึ้นข้างบน
มันน่าพอบีบมามันน่าจะมีตัวล็อกนะแล้วก็มันบีบ
ฮะ
ท่อพวกนี้คือท่อของแท้มันเลยใช่ไหม
ท่อเดิมๆท่อติดรถ
ท่อติดรถ
เดี๋ยวของมาก่อน
บีบให้มันจะล็อก ที่แม่ง <laughs> ขี้เกียจเอาไว้แค่เถิดเลย ลอยลอย
มีอันหนึ่ง
อันนี้คือออก อ๋อนี่ มีช็อตวะ
ฮะ
เฮ้ยมันมีไฟช็อตเหรอ
ตรงไหน
<laughs> เนี่ย
<laughs> มีไฟช็อตเจอ
เรียบร้อย แน่นปึ๊ก
มันจะมีไฟช็อตได้ไง
หม้อน้ำใหม่ควรจะใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับแนะนำนะครับนี่
คือหน้าอังกฤษ
มือนิ่งไหม คร
เดี๋ยวใจัเย็นเดี๋ยวเพิ่งขับไปที่
บ
หนึ่งโอ้ยรถ
โอเค น้ำหม้อน้ำ
4 ลิตรพอดีป่ะ450 ลิตรละ100 กว่าบาท100 กว่า110 บาท
ตัวนี้มัน3.5 ลิตร
แต่ถ้าซื้อแกลลอนเล็กมันร้อยเท่าไหร่นะพี่บอกเท่าไหร่นะ
110
เออ4 ลิตรเอ๊ะ ซื้อแกลลอนเล็กไม่ถูกกว่าวะอันนี้450แกลลอนเล็กลิตรหนึ่งก็440
นี่เขาเอา400ถ้วน ลดให้50 บาท
จริงมันก็400ถ้วนนั่นแหละ เฮ้ย
มันคิดแพงเฉยๆเนาะ
เรียบร้อยเสียงเบานิ่มกว่าเดิมเยอะ นะ
เครื่องนิ่มไม่มีสั่นเลย
อันนี้มันแอนที
อืม
ว่า